ประโยชน์เลยบอลเนี่ย
ไอ้
ไม่ได้เกิดประโยชน์เลย
กูช่วยมึงอยู่มึง
ติ๊กติ๊กติ๊ก
มึงต้องเข้าใจนะ
ไม่กูกูเล่นไล่บูแล้วกูให้พวกมึงไล่ชุดกูแล้วกัน
ว่ากูไม่ได้ จับเกมมาสองเดือนเฮ้ยมึงคิดว่าพวกกูจะมีปัญญาไหม
เออกูหาไล่ยิงเดียว
ไปดิ
กูข้องใจว่าทำไมกูไม่เจอปืนดีๆเลยสัตว์
ไปแล้วเฮ้ย
ไม่มีชั้นเชิงเลยบอลมึงเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรเลย
ได้ ไม่มีชั้นเชิงในการเล่นเลย
โอ้ไอสัตว์มึงดูสภาพกูด้วย
ทำไม
ทำไมวะเออทำไมวะสภาพมันเป็นไงวะ
กูไม่ได้จับเกมมาแม่งเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เอ้ามึงเล่นมาพร้อมกูหลายตาแล้วมึงก็ต้องเก่งขึ้นดิบอล
ใช่
ไม่เกี่ยวไอสัตว์มึงยังเข้ามาทำมึงยังเข้ามาทางกงทางคลิปเหี้ยอะไรว่ากูไม่ได้จับเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เกี่ยว มันไม่เกี่ยวมันเป็นข้ออ้างมันเป็นข้ออ้างบอลมันเป็นข้ออ้าง
ไอ้มันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยวไอ้สัตว์
มันเป็นข้ออ้าง
บอกมันเกี่ยวเยอะเลยอย่างนั้นมันเคยชินไง
มึงไก่เฮียมึงโทษนู่นโทษนี่มึงไม่โทษตัวเองว่ามึงไก่
ไม่ไม่ไม่ก่อนก่อนที่มึงจะโทษตัวเองอะมึงลองโทษคนอื่นยัง
ได้
มึงไก่ไอ้เฮียมึงเล่นเลอะเทอะกูไปแล้วกูขึ้นสภาละพวกมึงทำครัวอะไรก็ทำไป
ไปขึ้นสะพานดิเออ
อ่ากูมีเห็นนั่นแหละมาแล้วใครคนสุดท้ายก็โดนตุ๋ยละกูไปก่อน
เออ
กูนี่แหละ
ไปแล้ว
เฮ้ยกูหล่นไอ้เหี้ย
เอ้ยกูหล่นเหมือนกันกูหล่นเหมือนกันกูหล่นเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมึงล้อเลียนปะเนี่ย
เฮ้ยมึงล้อเลียนอะไร
ไอ้เบอร์เบอร์ด้านหลังมันต้องขึ้นมาเว้ยดักไหม
มึงก็พูดไปนะ
มันวานไงมันมันร้ายกาจจริงๆหืม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งดูดโคตรไวเลย
กูบอกแล้วพวกมึงมาก็แย่งของกันไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยเดินแย่งกันไม่ได้ช่วยกันยิงเลย
<laughs> เออกูช่วยมึงยิงอยู่ว่าไงนะวะ
เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย
ไม่รู้เลยอืมรอวงขึ้นก่อนว่า
ไปดิถอยไปหาศัตรูเดียววะ
ไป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  สะพานสะพานแตกไป
โอ้โหอยู่กลางวงเลยเย็ดแม่ง
อ๋อไม่ดีเหรอ
ดีดิ
เออ
เฮ้ย ของจริงว่ะ
ทำไมมันยิงกันคมจังวะ
ฝีมือเขาสูง
พวกกูกากใช่ไหม
เออพวกกูกาก มึงดูไอ้มงดิหานกล้าดีจริง
อ่ะกูอยู่นี่แล้วกันถ้างั้น
ๆฮะ
กูอยู่นี่แหละถ้างั้น
โอเคเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้เอง
เออ กูดักดิ ไอ้สัตว์เล่นเหมือนเก่งไง มึงดักซะห่าง มึงเล่นเหมือนพวกมึงเก่งอ่ะ
ฮะ
ไอ้เหี้ย เล่นกับเล่นอย่างเก่งไงไอ้สัตว์
กูรอละกูไม่ไปไหนละ
รอมึงรอรอเลย ไอ้สัตว์อยู่ห่างกันขนาดนี้ กล่าวว่าตัวเองเก่งจัดเหรอ
เออ มึงคอยดู
เฮ้ยบอลมาดิ
ไปไปไป เอาละ
บอล ถ้าวงมางี้มึงขึ้น ขึ้นเนินนี้รอเลยบอล
ไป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 ละ เฮ้ย
ขึ้นเนินรอเลยนี่กระโดดนี่เลย ไปไป
ไม่ถ้ายังไม่อยากได้ก็ไม่ต้องก่อนก็ได้
หาอีกสักคนหนึ่ง
เอา ได้
มาแบ่งนี้บอล
เอาใคร
หารับสปายอะ
เอา เอาไม่ต้องรีบก่อนก็ได้ เอาแบบเด็กมีของไหม ฮะ
เด็กมีหำ
อืม
ฟาร์มหายาดีกว่า
ก็ไปตีผี
เฮ้ยให้แต่แบนเด
รถ
มายัง
ดไอ้เหี้ย
มันก็ออกทุกปีนั่นแหละ
ไปขึ้นเขาขาวยังมันขึ้นมาทางไหน
ยังไม่พอเลยเพื่อน ถ้าที่เมืองอ่ะมันมีนะเว้ยที่มันซัดกันอ่ะ
ไม่ใช่ไงก็รอดักที่นี่
ไม่จำเป็นหรอก เอาแค่ใช้ก็พอ
มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ยบอล
กูพูดเรื่องรถอยู่
เรื่องรถเหี้ยอะไรเล่นเกมคุยเรื่องรถ
เอารอไปดิไอ้สัตว์มันยังไม่มีคนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเรื่อย พูดไปเรื่อยนะมึงเนี่ย
มึงคมไหมมึงคมไหม
รอดิมึงก็รอดิ
มึงยิงมันตายไหมระยะนี้
รอรอรอ เราออกออกออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อยมันจะขึ้นบอลออกซ้ายหน่อยมันมาทางนี้ด้วยกูเห็นอยู่
โอเคโอเคโอเค กี่ตัวมึงเห็นไหมเมื่อกี้
สองสามตัว มันจะมาทางนี้ตัวหนึ่งแอบแอบแอบ
โอเคโอเค กูถอยนะกูถอยนะ
เรียบร้อยแล้วบอล
ทีนี้มามามาหลังเนินหลังเนินนี่ได้เพื่อนหลังเนินนี่เล่นได้ แต่มึงระวังตัวซ้ายชิด
บอลทางขวา บอลแอบลงมา สอง
แตกสองตัวต้นไม้แตกใช่ไหม
ตรงนู้นตรงนู้น เดี๋ยวทางนู้น เอาเลยเอาเลย เล่นคอคอเอาไม่ต้องไปวัดแบบคอคอเอาหลบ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 ยิงเอา
อืม
เฮ้ยสไนจากไหนระวังนะ
ในจากกลางเมือง
กูโดนกูโดนกูโดน
อย่าไปล่อมันสิ
กูลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
มันอยู่พุ่มเดียวพุ่มเดิมน่ะ รอมันวิ่งออกอ่ะ
เออลองยิงเอา
ไอ้กูกูไปเก็บยาศพนี้นะ
เออตัวหลังอะยิงเก็บเลย
เอาไปเก็บไปเก็บ
ออกยังบอล
โอ้แล้วปกออกแล้วออกแล้วเคาะอยู่เคาะอยู่ โดนโดน
ยิง
ตายตายตาย
เหลือในพุ่ม
โอเค ไอ้ ไอ้เก็บของหน่อยนะ
เก็บมาแล้วได้มาเก้า
กูถอยละ
โอเคโอเครอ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 อยู่รออยู่รออยู่
แม็ก
เปิดซ้ายเยอะไม่ได้นะ
อ้าววิ่งแล้ว
โอเคเข้าหัวไปนัดนึงเพื่อน
ไปละเดี๋ยวกูเก็บของขึ้นนี่เลย
ถอยถอย
ออกนี้เลยออกนี้เลยออกนี้เลย
อ้าว
โอเคโอเคโอเค
ถูกเคลียร์เองผีอะไม่ต้องยิง
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยบอลเดี๋ยวกูเก็บของไว้เผื่อ
อ่ะ ได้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 
ยาแห้งแล้วไอ้พวกเนี้ยดูจากทรง
มันน่าจะแห้งแล้วแหละ
เฮ้ยอยู่ที่เมืองเฮ้ยทนายยิง
มันเคาะมาเยอะ
วี เอส วี เอส
แล้ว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  ต้องขึ้นเขาขาวอ่ะเพื่อน ขึ้นเขาขาวแล้วค่อยสไลด์ลงมาเล่นด้านล่าง
ตอนเล่นอะไรอ่ะ
เล่นซิกเพื่อน
มึงมีซิกไหมโทร
นี่
เอาเอาเอาให้ด้วย
ขึ้นขึ้นขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปดักด้านบนก่อนขึ้นไปให้รอดก่อน
กล้อง กล้องบอลมียัง
มีมีมีกล้องเทพแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ด้านบนขึ้นขึ้นขึ้นให้สุดก่อน
ออกขวา สไนยังอยู่นะเลขที่หนึ่ง
อืม อืม ก็คล้ายๆอยู่ ขึ้นไปให้สุดก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปว่าด้านบน
ซิกกูทิ้งเลยนะ
เฮ้ยเอามาให้กูก่อนที่
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
ฮะ
เอามาให้กูก่อน
มันจะเอาซิก
มึงงงเงี้ยอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ได้งอแง
<chuckles>
มึงไม่ต้องใช้หรอกมึงมึงก็ไม่ได้ยิงหรอก
อื้อหือ
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
ใช่เปล่า
ไปไปรีบขึ้นรีบรีบขึ้นไปดักด้านหน้าก่อนไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปแชร์
มึงมั่นใจว่ามึงมีซิกแล้วมึงจะยิงตาย
เออตายโอ้โห
เออ มึงมีแล้วมึงสู้มันได้ใช่ไหม
กูว่าไม่ตาย กูว่าไม่ตายบอล่
ใช
เออ
กูเล่น เอ็ม ซี เอ นี่แหละ กูไม่เอาละ
จะเอาไหมอ่ะกูทิ้งนะ
กู
กูก็ไม่งอนะ
เอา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 
<chuckles> กูพนันว่าไม่ตายมึงว่าไงถู
ไม่ตายอ่ะขนาด เอ็ม สี่ มันยังยิงไม่โดนเลย
โดนตัวที่มึงเคาะตายน่ะกูช่วยเคาะอยู่
ไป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 
เฮ้ย damage มึงเท่าไหร่
ไอสัตว์มึงอย่า มึงอย่าเงียบดิ
เงียบ เงียบ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
กูเคาะโดนสองสามเมตรอะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยใต้ตึกมีนะ
สองสามเมตรไอ้เหี้ยทิ้งนะ เอ็มสี่
ต้องอ้อมฝั่งเนี้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมีน้ำวิ่งไหม
ใต้ใต้มีมีมี
ไปขึ้นสะพานลงก่อนไปขึ้นสะพานเนี่ย
ดรอปดรอปดรอปมาดรอปมาดรอปมาวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งออกขวาเนี่ย
เอามึง drop อันนี้น้ำวิ่งบอลข้างหลัง
โอเค วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ซิกเอาไหมเนี่ยซิกเอาไหมเนี่ยไอ้สัตว์
มึงเข้ามาสิ
<chuckles>
ไอ้สัตว์มึงเดินนำหน้ากูไอ้โอ้ยงวย
มีน้ำวิ่ง
ขึ้นขึ้นสะพานขึ้นสะพานได้ได้เปรียบอยู่ ถ้าไม่โดนดัก
โดนอยู่แล้วแหละ
เฮ้ย
มึงรู้ไงไม่โดนดักกูก็เห็นโดนตลอด
อืมไม่โดนก็ตายเพื่อนไม่โดนดักก็ตายเหมือนเดิมเพื่อน
น้ำวิ่งกูหมดแล้ว
ดีมากเพื่อน
เนี่ยบอล
สู้ วิ่งฝั่งนี้
ยิงยิงมาจากนี้มันยิงไหม
เออใช่ใช่ออกขวาออกขวาให้สุดอะ
เออ
วิ่งวิ่งนั่งนั่งอะ
สี่ตัวครบแล้วแหละ
สี่สามเหรอ
มีสไนด้วยยิงไปกี่นัดแล้ววะ ห้านัดเหลือห้านัด
ประมาณประมาณห้านัดอ่า
ระวังข้างหน้าใครนำหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แท็กเองน้อง
ลง นี่ รอดูเลย <chuckles>
เคลียร์เคลียร์
เหี้ยเหี้ยอะไรยังไม่ได้เดินไปถึงนู่นเลย
เออ
อ้าวก็มอง
<laughs>
ไอ้
การไกลไงมึงเห็นไหมสายตาระยะไกลอ่ะ
เลอะเทอะไอ้เหี้ย
เหี้ย <chuckles> กูกำลังพูดเลย
<laughs> เออเก็บน้ำวิ่งก่อนน้ำวิ่งหมดเว้ย
เนี่ยมันอยู่ช่องกลางนี้กูเห็นละ
โอเคโอเค ว่าต้องรอดูวงต่อไปอะใครได้เปรียบ
มันอยู่แล้วแหละ
ทำไมเราไม่เคยมากับวงเหรอ
เนี่ยมันอยู่กลางไปออกหอนี่นี่ตัวนึงเคาะ
มันนอน
โหแล้วบอลสไนป์ปะวะ
ไม่น่านะไม่น่าไม่น่าจะมั้ง อาจจะใช่ เข้าหัวไป
เอาดิเอาดิ
สไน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 กูยิงเข้าหัวไปสองเมตรนะ
เออ
กดได้นะกดได้นะกดได้นะถ้าเราล้ม
ไอ้มงมึงอ้อมดิ
ยังไง
วิ่งละวิ่งออกละ
ถ้าล้มเรายังดึงได้เลย
โดนหัวโดนหัว
โดนหัวไปโดนหัวไป
วงมาทางเราบอล
โอเคโอเคโอเค
กูกลับเข้านี่ก่อนบอล ไอ้
ไปกลับไปกลับไป
อ้อมขึ้นให้ก่อน
ดักกูดักดักกูดักให้ก่อน
เออดักไว้ก่อน ปีนขึ้นหลังขึ้นอะไรนี่ก่อน
โอเคกูดูกูดูให้มึงก่อนอยู่อยู่อยู่นี้นะอยู่ market นะอยู่ market นะ วงตามทูไปก่อนไป เดี๋ยวกูดักให้ก่อน
ขึ้นยังไงวะกูลืมละ
ตามตามไอ้ทูตามทูไปติดไปก่อนไปเดี๋ยวกูดูให้ก่อน
กูปีนไม่เป็นนะเว้ย
มันก็ปีนตามร่องหินนี่ไงมันมันจะมีหินยื่นออกมา
ขึ้นนี่เลยได้ไหม
ไม่ได้ตาย ต้องรีบไปแล้วถามตัวมันวิ่งแล้วเพื่อน ตัวสี่ตัวมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วไปเลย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 
เอาเดี๋ยววิ่งไปเข้าร่องกลางให้ ไม่เป็นไร
มันมันออกมันมันมาออกถนนแล้ว
เอ้ย กูขึ้นไม่ได้ว่ะโทษทีนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเล่นเล่นตามที่เล่นได้ไปก่อน มันอยู่นี่นะมันอยู่นี่หมดนะ
ช่องกลางหรือในโกดัง
อ่ามันมันมันออกช่องกลางหมดแล้วอยู่ถนนด้านกลางหมดเลยเพื่อนกูลงมาแล้วนะ
โอ้ชิบหายกูละ ตายว่ะยิงไม่ตายแล้วตัวอยู่ตรงกลาง
หมดเลยใช่ไหม
นั่นแหละ บอลออกขวาบอลออกขวาเออปีนมงมงยื้อไว้
โอเค
กูว่า
อยู่ช่องกลางบอล กระโดดขวาได้ปะเออกระโดดขึ้น
อืม
กระโดดขึ้น เออ วิ่งเข้าโกดังบอลในโกดังขวามึงฟังเสียงดิชาร์จเลยนั่นแหละ
อืม
มันได้ยินแล้วมึงไม่ต้องย่องชาร์จเลย โอเคปั๊มยางมงไม่ต้องออกมงไม่ต้องออกปั๊มยาไว้ ปั๊มยาไปบอลปั๊มยาให้เต็ม
อืม
บอลวิ่งข้างหน้า
ต้องเก็บยาสัตว์
มงปั๊มยาไปก่อนไม่ต้องวัด
กูกูเก็บยาก่อน
ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ อ่ะบอลวิ่งไปข้างหน้ากูเนี่ยมันอยู่ตรงช่องนี้
โอเค
บอลวิ่งไปเลยบอลวิ่งไปเลยมงวิ่งให้แล้ว ทางซ้ายมึงอ่ะ
มันดักกูอ่ะ
วิ่งออกไปวิ่งออกไปวิ่งออกไปบอลวิ่งออกไปดินั่นแหละตรงกลาง
โอ้โหทางไหนไอ้สัตว์
ช้าไป ชิบหายละ
เออ
ช้าไปบอลมึงเนี่ย
สี่ตัว
สามตัว
เหลือสามตัวเพราะมันตีสี่เข้าด้านหลังแล้ว ชาร์จหน้ามึงแล้วไปเล่นข้างหลังก็ได้บอลตัวหนึ่ง ชาเอเลยปั๊มยา จะกระโดดขึ้นนำคุยเลยให้มันยิงยิง ฆ่ามันเลยบอลไม่อยากให้มันฆ่าบอลอยากให้มันฆ่า บอลวิ่งออกขวาอย่าให้มันฆ่า วิ่งไปข้างหน้าบอลวิ่งไปข้างหน้า เออนั่นแหละอ้อมนั่นแหละ เออเออเอานั่นแหละเอานั่นแหละเออไปอ้อมข้างหน้าแล้วเออ
<chuckles> <chuckles>
หน้ากระโดดดู กระโดดขวาด้วยขวาตรงหน้าประตูอ่ะ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง วงจบโกดังไอ้เหี้ย
เออ เอาวงหายละ วงสุดท้ายละ
มึงขึ้นขวาไปดิมึงจะได้ยิงมันได้นั่นแหละ นั่นแหละแล้วยิงทางขวาตรงๆอ่ะ เจอปะไม่เจอก็ยืนรออย่างนี้แหละ
ไม่หก
มันอยู่ข้างหน้ากูเลย
เออ
<laughs>
ระแวง
เออ
เออ <chuckles>